สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Gift Angel on ที วี จะพาคุณผู้ชมไปตามติดหนุ่มหล่อหน้าใสกับเต๋าเศรษฐพงศ์กันครับ
สวัสดีครับเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับหรือว่าเต๋านั่นเองนะครับก็สวัสดีแฟนๆชาว Gift Angel on ที วี ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เต๋าก็มาอยู่ที่ Udon อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมา Udon อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มางานนะครับกรุงศรีมันนี่เอ็กซ์โปนะครับผมก็มาร้องเพลงนะครับติดตามภาพบรรยากาศในวันนี้ด้วยนะครับ
ครั้งนี้นะครับเราจะมาตามติดเต๋ากันที่งานกรุงศรีมันนี่เฟสติวัลครับ ซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซา Udon ธานีครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ และหนุ่มเต๋าของเรานะครับก็มีเพลงเพราะๆมาให้ชาว Udon ได้ฟังกันด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ใครร้องเพลงใหม่เต๋าได้ไหมฮะ มีเนื้อมาแจกด้วยมีไหม เนื้อเพลงเนื้อเพลง ไม่ได้เกิดจากความโง่งมงาย ไม่ได้ตาบอดจนมองไม่เห็นทาง ที่ยังปล่อยให้เหตุการณ์มันเรื้อรัง ที่ยังปล่อยให้น้ำตายังฝังลมหายใจ แค่อยากจะใช้ เวลาที่พอจะมีเหลืออยู่ ให้มันคุ้ม ที่สุด เท่าที่เวลาที่จะเหลือให้ฉัน ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่านานแม้ว่าเธอ เลือกที่จะลืมฉัน แต่ฉันไม่ลืมเธอ รู้สึกว่าจะมีเด็กๆมากันเยอะเลยไหนมีใครรู้จักพี่สุดขีดบ้างหรือเปล่าครับ โอ้ชอบหรือเปล่าชอบหรือเปล่า ชอบตอนเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง เออ ถามน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยข้างหน้าที่ตอบใหญ่เลย ขอบคุณ Gift Angel ด้วยนะครับที่มาทำข่าวเราถึงที่นี่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดีใจมากๆเลย ตอนนี้ซิงเกิลใหม่ยังไม่ได้ออกเลยยังไม่ค่อยได้แวะมานะครับ แต่ว่าละครเพิ่งจบไปได้ติดตามใช่ไหมครับผมแล้วก็เดี๋ยวประมาณกรกฎาคมนี้นะครับฟินสุดโค้ยนะครับผมคือเป็นหนังภาพยนตร์ของเต๋านั่นเองก็คือจะเข้าทุกโรงภาพยนตร์แน่นอน แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทาง Gift Angel มากๆครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเวลาหมดแล้วฮะขอบคุณมากสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามกันได้ที่ Gift Angel on ที วี ครับ